แพรวพราวแสงทองวงหมอลำที่แบบมีมาตรฐานบ่ว่าสิเจออีหยังก็คือบ่แผ่ว
ค่ะ
กับแบบการทัวร์การแบบความดังออกนอกทวีปเลยก็ว่าได้
อืม ถือว่าเป็นปรากฏการณ์ใหม่สำหรับวงหมอลำเป็นอย่างมากค่ะ
ค่ะ การทัวร์แบบนี้เนาะแต่ว่าวันนี้ก็ก่อนอื่นขอแสดงความยินดีกับ น่าจะเป็นทำบุญขึ้นบ้านใหม่เพราะว่าย้ายเข้าไปอยู่บ้านหลังใหม่นะคะ
ใช่
อยู่ที่ปทุมธานีของน้อง
ค่ะ อืม
นาริตะโตเกียวนั่นเองค่ะ
ค่ะ แล้วก็มื้อเช้าเนาะ มื้อเช้านะคะ
ค่ะ
ทางแพรวพราวนะคะเฟซบุ๊กส่วนตัวออกมาโพสต์ค่ะ บอกว่าแม่เทพคงภูมิใจในตัวของลูกๆและครอบครัวของเรานะคะ ขอให้เป็นการเริ่มต้นที่ดี 7 สิงหาคม 2567 พ้นทุกข์พ้นโศก พ้นโรคพ้นภัย อยู่เย็นเป็นสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง กิจการรุ่งเรืองในครอบครัวและคนรอบข้าง การทำงานในบุญวันนี้ขอให้ส่งผลต่อญาติพี่น้องกัลยาณมิตรทุกคนแฟนคลับทุกท่านด้วยนะคะ เนี่ยค่ะพี่น้องคะ
ค่ะ
เป็นในการขึ้น โอ้โหถือว่า
น่าจะ คือบ้านหลังนี้เป็นบ้านหลังใหม่คือดูหราแห้งพี่น้อง
อ้อ ค่ะ
เลื่อนเลื่อนเบิ้งกับแบบ แต่ยังไม่เห็นตัวบ้านเต็มๆเนาะ
อืม
นี่ก็คือในบ้านเราก็เห็นถึงความหรูหราแล้วแบบ
ใช
เพื่อ่ลูกแม่แพรวทำได้ทุกอย่าง
อืม
ซื้อบ้านใหม่เลย เพื่อที่จะให้น้องเนี่ยนาริตาไปเรียนนานาชาติ ก็ต้องย้ายไปอยู่ในปทุมธานีรังสิต
ใช่ ค่ะ
อันนี้ก็คือวันทำบุญขอให้ทุกอย่างแบบพ้นออกไปด้วยดี
อือหือ นี่ค่ะ
ค่ะพี่น้อง
เป็นบรรยากาศเนาะในช่วงมื้อเช้านั่นเอง
ค่ะ
เนี่ยเยอะมากเลยค่ะพี่น้องคะรูปภาพ นี่เลย
เนี่ยค่ะ
นี่ค่ะ
พ่อการก็มาด้วยแบบพี่น้องมาเมิดมาขึ้นบ้านใหม่น้ำมาน้ำกันแล้วก็มาส่งขนของขนหยังไปอยู่นาริตากะพุ่นหลับใหญ่ทะเบียนบ้านไปอยู่ทางพุ่นเรียบร้อย
แมน ค่ะ
บางคนกันนี่แบบ มันก็มีคนแทรกนู่นนั่นนี่มาว่าเออย้ายลูกไปอย่างนี้ แต่บ้านแม่แพรวอยู่กรุงเทพก็มีแต่ไม่ใช่ตรงนี้ไง
อืม
ก็ต้องซื้อใหม่
ใช่ อาจจะที่ใกล้ๆเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยค่ะพี่น้องคะถึงเรื่องราวที่แบบว่าแสดงความยินดีกับแม่แพรวถือว่าเก่งมากเลยนะ เป็นหญิงแกร่งจริง
เจ๋ง ถ้าติดตามมาแต่สมัยพูดมาเลยครูแต่สมัยผมตั้งสูงเนี่ยติดตามมามักแพรวพราวแห้ง
ๆค่ะ แม น ค่ะ
คือเล่าสู่มากกว่าเราสิมีชื่อเสียงโอ้จะว่าจักปี
อืม คุณนะทางทีมงานวงการหมอลำเนาะก็ออกมานี่แหละแสดงความยินดีด้วยนะคะ เนี่ย เด่นชัยก็คือเป็นเหมือนกับว่า
หมอลำใช่ครูใจเลยค่รูขวัญ
แม เพิ่นก็มาแสดงความเห็นกับน้องสาวกับดีใจนำเด้อน้อง อยู่เย็นเป็นสุขร่ำรวย โอ้โห แฟนคลับแต่ละคนก็สุดยอดนะคะ บอสเบลมีความสุขมากเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ในบ้านหลังนี้โอ้โห
ค่ะคือทุกอย่างตอนนี้ของคุณแม่แพรวพราวกำลังไปด้วยดีก็คือมันจบตั้งแต่มือที่เพิ่นโพสต์แล้วนะคะว่าเคลียร์ทุกอย่างอยู่บนศาลมานั้นแล้ว
ค่ะ อืม อืม
แล้วบ่ว่าสิเป็นในการทั่วเคยบอกเกินมาแล้ว แล้วคนก็ว่าเอ้ยจะไปได้จริงเหรอไม่ใช่แค่ไปเที่ยวเหรอ ตอนนั้นน่ะ
จะทำได้จริงเหรอ จะยังไงอ่ะ
เพราะว่าตอนนั้นคิวงานยังไม่ออกมา
มัน
เพราะว่า
ค่ะ
ทางฝั่งต่างประเทศอะยุโรปอะทางทวีปยุโรปนะบ่ทันได้
อืม
จั่งใดล่ะ จัดคิวงานมาให้
แม่น ก็คือจั่งว่าเนาะ ต่างประเทศ
ค่ะ
มันก็ต้องแบบเหมือนกับล็อกคิวงานหรือว่าจัดอะไรให้มันแบบสมบูรณ์ก่อนถึงจะออกมาเผยแผ่ให้ทางแฟนคลับเราได้เห็นกัน
ล็อกคิวงาน ไปเทื่อเดียว
แม
ให้มั่นยาวเลย
น
บ่แม่นว่าเดือนหนึ่ง 2 เดือนไป อันนี้มันก็เปลืองเงินค่าเครื่องบิน
แม่น แม่น บ่แม่นถูกๆเนาะ
บ่แม่นถูก
ทั้งค่าอยู่ ค่ากิน ค่าที่พัก ค่าเดินทาง คือแบบ
ๆ ใช
เยอะแยะมากมาย
่
ก็คือนี่ค่ะ 1 วันที่แล้วเนาะ เมื่อวานเนาะ ทริปเที่ยวยุโรปเดินทาง 18 สิงหานี้ โอ้ย จะถึงนี้
โอ้ จะถึงแล้ว
ก็คือขอบคุณแฟนคลับที่เตรียมงานต้อนรับอย่างอลังการ ไว้เจอกันนะคะ รายละเอียดด้านล่างนี้ค่ะ ก็คือจะเป็น
อ่านเดี๋ยวจะอ่านให้ฟังรายละเอียดนะคะ เนี่ย เดี๋ยวเบิ่งก่อนเนาะ เนี่ย
อ่า
ประมาณนี้เป็นรายละเอียดของแต่ละที่
ใช
เดี๋ยวขอ่อ่านนะคะ พี่น้อง มันมีรายละเอียดของมันอยู่นะคะ ประมาณหกเจ็ดที่พุ้นเด้
ค่ะ
เนี่ย ตรงนี้ก็คือหมอลำแพรวพราวแสงทอง อยู่ที่คลับไนท์ปาร์ตี้นะคะ
อืม
วอร์มไนท์ปาร์ตี้ถ้าขออ่านผิดขออนุญาต
อืม
ขออภัยนะคะ แล้วก็อยู่ที่นี่แหละ อยู่พี่น้องบ้านเมืองเขาดีละ เนี่ย <laughs> อยู่ต่างประเทศ
ถ้าไผอยู่กะเพิ่นอาจสิรู้จักเนาะ
เป็นร้านอาหารไทยในต่างประเทศนะคะ
ใช่
ก็วันที่ 20 สิงหา อันนี้ก็คือ 16 นาฬิกาถึง
อืม
22 นาฬิกา
อืม
แล้วก็จะมีสนุกแบบซูเปอร์ VIP แน่นอน วันพุธที่ 21 วันที่
ค่ะ
21 ก็มีอีกนะคะแพรวพราวแสงทอง
อืม
ร้านบุรีรัมย์คาเฟ่นะคะ อยู่ที่ต่างประเทศนั่นเองราคาบัตร
แม่น
30 เหรียญ
อืม
มีราคาบัตรนำเด้
ค่ะ
แล้วก็มี 24 ก็คือยาวๆต่อกันเลยนะคะพลอย
ใช่
24 สิงหาวันเสาร์นะคะ ก็อยู่ที่ร้านอยู่ต่างประเทศ เป็นร้านอาหารที่ของต่างประเทศนะคะ พร้อมกับมีดีเจด้วยนะคะ
อืม
แล้วก็หมอลำแพรวพราวแสงทอง
อืม บัตรราคาเท่าไหร่
ดีเจต่างชาติ แล้วก็นักร้องอีกมากมาย บัตรราคา 39 เหรียญเหมือนเดิมนะคะ 39 CHF นะคะ
อ่า
ก็เป็นสกุลเงินของประเทศเพิ่น
ค่ะ
พี่น้องสามารถติดต่อได้ ซื้อบัตรได้ที่ Facebook ตามรายละเอียดนี้นะคะ แล้วก็จะมี
อืม
25 สิงหาอีกนะคะ อยู่ที่ต่างประเทศอีกเหมือนกัน มีดีเจ มีนักร้องอาร์ต อธิกร มีดีเจทอง โอ้ หลายคนแฮงพี่น้อง
เยอะจริง
อันนี้อยู่ที่โรงแรมนะคะ เป็นอยู่ที่โรงแรม สถานที่เป็นโรงแรมนะคะ
ๆอืม
ก็คือเข้าชมฟรี เป็นโรงแรม เป็นตลาดขายสินค้า
ค่ะ
แล้วก็มีอีก อยู่ที่ อันนี้อยู่ปารีสนะคะ
เออ
รู้จักตะทงปารีสเด้นี่ มันเป็นแบบอยู่ปารีส
ค่ะ
สุดยอดความมันปาร์ตี้ฉลองโสดสำหรับแพรวพราวแสงทองนะคะ
เออ
ก็เป็นซื้อบัตรได้เหมือนกันนะคะ ส่งสินค้า เอานี่พี่น้องไปอ่านรายละเอียดเบิ่ง ผู้ใดอยู่ต่างประเทศก็สิฮู้จักดี
เลิศพี่น้องคะ
30 สิงหา โอ้ จักมื้อแล้วเนาะบัดนี้ แต่ 20 ฮอด 30 เลยพี่น้อง
อืม
หมอลำแพรวพราวแสงทอง ฉลองโสด เพลงผัวไผ่ตีลังกาฟาปิ่นนะคะม้าแลกคู่
อืม
ราคาบัตรก็300 KR สกุลเงินของประเทศเขานั่นเอง
อืม โอ้โหตั้งแต่4 ทุ่มถึงตี 3
ตี 3 นะคะ
โอ้โห
มีอีกไทยบ้านแบนเป็น
อืม
ร้านไทยแบบ กับร้านต่างประเทศใส่กัน
ค่ะ
อันนี้ก็แพรวพราวพร้อมกับศิลปินในหลายท่าน
อืม
สามารถไปดูได้เป็นร้านอาหารไทย
ใช่ในต่างประเทศเนาะ
ยังไม่จบ
ค่ะ
ศุกร์ที่ 23 มาหันวันที่เท่าไหร่ล่ะ มีต่อกันอีกเด้พี่น้อง
อืม
วันที่ 23 มีอีกหมอลำแพรวพราวแสงทอง กับศิลปินหลาย ๆ ท่าน
อืม
ที่มานะคะ แล้วก็นักร้องของทีมงานไทเกอร์ 20 เหมือนกัน 20 เหรียญราคาบัตร ก็คือสรุปแล้วนะคะ แพรวพราวแสงทอง 1 2 3 4 5 6 7 7 ประเทศในทวีปยุโรป
อืม
ที่ต้องทัวร์
โอ้โห
โอ้โห
พี่น้อง
พี่น้อง คือตั้งแต่วันที่ 20 จนถึง 31 เลย
เออเจ็ดประเทศ
7 ประเทศ พี่น้อง ขามยุโรปขามทวีปแล้วประเทศจากทวีปเอเชียไปทวีปยุโรป
อืม
แล้วไม่ใช่แค่ประเทศเดียว 7 ประเทศในทวีปยุโรป
ค่ะ
อัดเบิ้งอ่ะพี่น้องจากทุกประเทศใดแน่บ่ฮู้จัก พี่น้อง
เยอะมากมาย
เยอะมากๆตอนที่เราดูมีปารีสมี กรุงนั่นกรุงนี่นะคะ พี่น้องโอไลน์กรุงสวิตเซอร์แลนด์กับมี
อืม
สวีเดน เดนมาร์ก
อืม
หลาย
เยอะแยะมากมายถ้าใครแบบคิดว่าแฟนคลับต่างประเทศแม่แพรวก็เยอะนะ
เยอะ
ใช่ไหม
คันว่าหลายสิพันนี่ที่เอาแล้ว
เออ
ราคาบัตรก็คือสุดยอดมากการเข้าไปคนแบบโอ้ย
อืม โอ้โหกระแสตีกลับมาหาแพรวมีแต่คนหันมาสงสารพี่แหละคนหนึ่งคือเห็นใจน้องแพรวบ้างสู้นะคะแล้วคือเก่งมากได้ไปที่ทริปนี้ได้ไปยุโรปโอ้โห
ต่างประเทศ
เราบอกว่าเจอกันนะคะแล้วคนก็ว่าพุ่นน่ะเยอะแยะมากมายเจอกันที่ฝรั่งเศสค่ะ
ฝรั่งเศส สวีเดน ปารีส
อืม
พี่น้องจะบอกว่า FC เพิ่นหลายอีหลี
แมน
อยู่ต่างประเทศถ้าเบิ่งเลยเพิ่นอาจจะมีการถ่ายนั่นถ่ายนี่ลง เป็นการไปทัวร์ยุโรปในรอบไม่รู้กี่ปี
ค่ะ
หรือว่าเป็นครั้งแรกเลยก็ว่าได้ที่เราเห็นมาแต่เราติดตามมา
อือหือ สุดปังจริงๆแฟนคลับเกือบร้อยทั้งร้อยบอกว่าเจอกันที่ประเทศนี้นะคะประเทศนี้นะคะเพื่อนบอกว่าเสีย
เป็นจังไดนี่คือกระแสตีกลับ
เออ
ที่คุณเดียแพรวพราวได้แบบ มีคนเห็นใจเพราะว่าในดราม่าที่มันเกิดขึ้นคนมันแตกประเด็นเกินไปมันบ่แม่นประเด็นเดียวอ่ะ
ค่ะ
มัน
อืม
ดราม่าไปเบิด นี่เนี่ย คนทับดีคนแบบ ยังไงอะ คนที่ยืนยันว่าเออผิดก็ยอมรับผิดในตรงที่ผิด แต่อย่างอื่นที่มันมีดราม่าอย่าไปว่าคุณแม่แพรวคุณแม่แพรวคือแบบนี้แหละ
อืม
โอ้เจ็ดประเทศคำพ่อยเอ้ย
สุด สุดยอดพี่น้องคะออนซ่อนน้ำเพลินอยู่ค่ะก็ขอให้ว่าเดินทางเนาะขอให้ราบรื่นโดยดีเนาะเดินทางไปไหนก็ขอให้มีแต่คนรักคนหอมกันละกันสำหรับ
ค่ะ ค่ะ
ทางทีมงานที่ไปเนาะ